งดงามแล้วก็อลังการมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามอย่างต่อเนื่องกับศาลาไทยนะคะ ซึ่งงานนี้โอ้โหข่าวดีมากๆ เพราะว่าติดเป็นอันดับหนึ่งในห้าจากหนึ่งร้อยยี่สิบ pavilion ที่มีคนดูมากที่สุดด้วย จะสวยงามอลังการขนาดไหนไปติดตามชมในรายงานพิเศษเลยค่ะ
Thailand is comprised of four regions.
นี่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยกับ Thailand Pavilion ตั้งตระหง่านอยู่ที่งานยอซูเอ็กซ์โป สองพันสิบสอง สาธารณรัฐเกาหลี ปีนี้ Thailand Pavilion มาในแนวคิดสีสันบนความหลากหลาย ในศิลป์แห่งวรรณกรรมและจิตรกรรม ท่ามกลางธรรมชาติวิถี ทุกครั้งที่ประเทศไทยเมืองเล็กๆ ได้ประกาศศักยภาพบนเวทีโลก เราสามารถดึงความสนใจจากผู้คนต่างชาติต่างภาษาให้เข้ามาชื่นชมได้เป็นจำนวนมากด้วยการการันตีจากหนึ่งเดือนกว่ากวาดคนดูมาแล้วกว่า หกแสน คน และยังติดอยู่ในหนึ่งในห้าของอันดับพาวิเลียนยอดฮิตอีกด้วย ครั้งนี้ก็เช่นกันอาคารของศาลาไทยก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยความโดดเด่นของอาคารที่มีสถาปัตยกรรม และจิตรกรรมสะท้อนความเป็นไทยด้วยลวดลายไทย พร้อมกับการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ โดยมีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และบริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชน เป็นผู้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ทุกๆการแสดงสามารถเรียกคนดูได้เป็นจำนวนมาก
ดังนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่มาเนี่ยอยากจะต้องไปเที่ยว ถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักเมืองไทยจะต้องรู้จักและไปเที่ยวมากขึ้น เราก็คงเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลกนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเขาก็พยายามจะเอาเทคโนโลยีในเรื่องการสำรวจมหาสมุทรหรือว่าในเรื่องข้อมูลทางด้านทะเลของเขาเนี่ยมานำเสนอ ของเราแน่นอนฮะเรามีความหลากหลายที่เราสามารถจะนำมาเสนอได้ แล้วเราก็เอาศิลปวัฒนธรรม การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ ภาพด้านหน้าเนี่ยของของของ Thailand Pavilion เองเนี่ยก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่วัดเอ่อที่อัมพอัมพวันนะฮะวัดเจติยารามเนี่ยฮะซึ่งก็จะเห็นว่าชีวิตของคนไทยกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กัน ผมว่าภูเก็ตพังงากระบี่เนี่ยเป็นหลักเลยของทั้งเกาหลีของทั้งญี่ปุ่นของทั้งยุโรปนะครับแล้ววันนี้นักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยประเทศใหญ่ๆจีนอินเดียรัสเซียอิสราเอลเนี่ยไปภูเก็ตอะไรเยอะมาก
ครับ สำหรับศาลาไทยนะครับเราคิดว่าจุดเด่นของศาลาไทยเราเนี่ย อันแรกก็คือเรื่องของการ เรามีศิลปวัฒนธรรมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติอยู่แล้วนะครับอันนั้นเป็นเป็น เป็นสิ่งจุดเด่นของเราที่เรามาใช้ในการ ตกแต่งศาลาไทยของเราภายนอกให้ดูสวยสดงดงามนะครับ นอกจากนี้นะครับอีกเอ่อเรื่องของการนำแอนิเมชันนะครับโดยใช้สุดสาครและก็ม้านิลมังกรนะครับเป็นตัวนำเรื่องที่จะพาผู้ชมเนี่ยให้รู้จักประเทศไทยแล้วก็รู้จัก ได้เห็นถึงความหลากหลายของประเทศไทยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเเรามีการทำวิจัยมานะครับว่าชาวเกาหลีเนี่ยจะชอบ ประเภทของแอนิเมชันหรือว่าเป็นการแสดงสดอะไรเงี้ยนะครับ จึงทำให้เราเนี่ยมีการนำการแสดงต่างๆเนี่ยมาเรียกผู้ชมนะครับบริเวณหน้าเวทีของบริเวณหน้า pavilion ของประเทศไทยครับ
ตรงนี้เป็นเป็นอีกเอ่อในส่วนของเอ่อเรียกว่าการการแสดงด้านหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราวางแผนตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราต้องการเปิดพื้นที่ในในเอ็กซ์โปครั้งนี้เนี่ยมีอยู่สอง pavilion ที่มีพื้นที่การแสดงที่เตรียมไว้เลยก็คือมีเรากับมาเลเซียแต่เรามีเตรียมพื้นที่กว้างกว่าและเรามีจอ แอล อี ดี มันก็เลยทำให้เราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นพวกนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จฮะตัว สินค้าหรือหมายถึงว่าตัว pavilion เราต้องน่าสนใจด้วยตัวของเราเอง อีกอันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเป็น tactic ที่เราสำคัญที่สุดก็คือสื่อที่เราวาง เราวางสื่ออยู่บนรถไฟ เค ที เอ็กซ์ ซึ่งตรงมาจากโซลเพื่อที่มาที่นี่โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นการวางแผนของเราเนี่ยเราวางแผนเอากลุ่มคนที่จงใจมาคือเราไม่ได้มี budget เยอะฮะเราพยายาม allocate budget ให้ ให้เหมาะสมแล้วก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด
การจัดแสดงนิทรรศการภายในของศาลาไทย เมื่อเข้าไปจุดแรกจะพบกับหุ่นยนต์นางเงือกตัวแรกของโลก บอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเกาหลี ผ่านจอภาพสื่อให้ผู้ชมเข้าใจถึงศักยภาพความงดงาม และสมบูรณ์ที่ยั่งยืนของทะเลและชายฝั่งไทย ผ่านแนวคิดการอนุรักษ์ และฟื้นฟูธรรมชาติทางทะเล โดยมีสุดสาครและม้านิลมังกรบอกเล่าเรื่องราว และเปิดมุมมองของท้องทะเลไทย ต่อมาเป็นห้องนิทรรศการที่นำเสนอความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่ง ทั้งอันดามันและอ่าวไทย บนจอภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ที่ให้ผู้ชมเหมือนทะยานออกไปยังที่ต่างๆเสมือนจริง สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เข้าชมงานได้มากทีเดียว วันที่เราเดินทางไปเป็นวันที่เกาหลีได้จัดงานวันเสมือนวันชาติไทย ซึ่งเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เจ้าภาพได้เปิดโอกาสให้แต่ละประเทศ ประชาสัมพันธ์ศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติของตนเอง ซึ่งประเทศไทยเราก็จัดการแสดงชุดใหญ่ออกมาได้สมกับความเป็นไทย เรียกเสียงปรบมือและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างน่าภาคภูมิใจ โดยการแสดงนี้ได้สื่อถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ ผสมผสานความเป็นสากล ทั้งยังสะท้อนความตั้งใจจริงของคนไทย ในการเป็นเจ้าภาพ World Expo สองพันยี่สิบ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วย ถ้าจะว่าไปแล้ว Thailand Pavilion ถือเป็นเครื่องมือในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทย รวมทั้งทำให้ชาวต่างชาติรู้จัก และเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น สำหรับใครที่อยากไปสัมผัสงานยอซูเอ็กซ์โป สองพันสิบสอง ก็ยังสามารถไปชื่นชมความอลังการของพาวิเลียนนานาประเทศ ซึ่งมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ พาวิเลียน งานจัดไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ณเมืองยอซูสาธารณรัฐเกาหลี ส่วน Thailand Pavilion นั้นจะได้โชว์ความยิ่งใหญ่และอลังการกับการได้เป็นเจ้าภาพ World Expo ใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ หรือไม่ คงต้องรอรุ้นค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้จักเมืองยอซูให้มากกว่านี้ ทีมข่าวไม่พลาดเก็บบรรยากาศสีสันและวิถีชีวิตของคนยอซูมาฝากกันด้วย ติดตามต่อกันในตอนหน้าค่ะ อรรถพร มณีสุวรรณถ่ายภาพ ธนชนัญ สุขสุคนธ์ ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
แหมชมภาพแล้วประทับใจจริงๆนะคะ พูดถึงงานยอซูเอ็กซ์โป สองพันสิบสอง นี้นะคะ ปีนี้ต้องแอบให้เครดิตบริษัท Index Creative Village ซะหน่อยนะคะ ที่สามารถจัด Thailand Expo นะคะ รวมไปถึง Thailand Pavilion นั้นออกมาได้อย่างอลังการและก็สวยงามจริงๆเลยค่ะ